สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงนมสดกีวี่ค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และก็ 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีไซรัปกีวี่ของติ่งฟงนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราจะชงในส่วนที่เป็นนมก่อนนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้นมสด 90 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้นมสด 125 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้นมข้นจืด 30 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ สุดท้ายก็ใส่นมข้นหวานค่ะ 16 ออนซ์นมข้นหวาน 10 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 20 ml ค่ะ ต่อไปเราก็จะจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ เราจะใส่ไซรัปกีวีลงไปนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 40 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 50 ml นะคะ จากนั้นเราเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ ได้น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทนมสดลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะท็อปหน้าด้วยไซรัปกีวีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมสดกีวี่ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ